สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่ต้อยจะพามาดูขนุนนะคะ ดกค่ะ ออกเป็นพวงพวง ช่วยนับด้วยนะว่ามีกี่ลูก ออกนอนนอนอยู่กับพื้นนี่3นะคะ นอนอยู่กับพื้นนี่3แล้วก็ตรงนี้อีกประมาณร่วม10ลูกค่ะเนี่ยหย่อมนี้เนี่ย ชุมชนกลุ่มน้อยหย่อมเนี้ยข้างล่างอีกนะคะโนข้างล่างเขาอยู่กันเป็นกลุ่มอีกนะคะ นี่ค่ะแล้วก็กำลังจะออกสาข้างบนอีกนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ดูที่นอนอยู่ลำต้นเขานะคะนี่ค่ะ ลำต้นเขาไม่สูงนะเนี่ย ท่วมหัวพี่ต้อยเนี่ย ขนุนเพิ่ง ปลูกไม่กี่ปีนะคะ ดูเด็พันทองประเสริฐนะคะ หวาน นี่ค่ะ นี่ นอนอยู่นะคะก็ออกที่โคน แต่ขนุนเนี่ยออกในดินก็มีนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนพี่สาวพี่ต้อยเล่าว่า ขนุนโผล่จากดินคือเขาออกที่โคนนั่นแหละค่ะ แต่เขาก็ อยู่ใต้ดินเลยไง เดี๋ยวพี่ต้อยให้ดูลูกนี่ค่ะ ลูกสวยเลยค่ะดู เยอะเลย ขนุนนี่ประโยชน์เยอะนะ ไม้ก็มีประโยชน์นะ ไม้ขนุนเหลือง ปลูกบ้านก็ได้นะ ไม้ก็สวยนะคะ ค่ะ ใบขนุนก็ เป็น พืชมงคลนะคะ ชื่อก็ขนุนก็คืออุดหนุนนะคะ นี่ข้างล่างก็มี4ลูก นะคะนี่ค่ะ อย่างใหญ่ นะคะ ขนุนอ่อนก็ต้มจิ้มน้ำพริกทำกับข้าวได้แกงขนุนกระดูกหมู หรือว่าจะคั่วมันขนุนทางบ้านพี่ต้อยเขาเรียกคั่วมัน ค่ะอร่อยค่ะ หรือจะ พอแก่เป็นขนุนสุกนะอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดู ดกค่ะลูกเยอะ ดู ลูกสวยมากเลยดูเด็ นี่ค่ะ ออกทั้งปีนะคะ ขนุน ค่ะ วันนี้เป็นคลิป ไม่ยาวมากนะคะ พี่ต้อยพามาดูขนุนค่ะ ประโยชน์เยอะนะคะ ประโยชน์ทั้งต้น นี่กินเป็นผลไม้ก็อร่อย กินดิบก็ทำกับข้าวก็ได้ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ ถ้าไม้ใหญ่ๆอะขนุน แต่นี่ต้นเล็กนะคะ ไม่ใหญ่ ขนุนตามบ้านนอกต้นใหญ่ๆอะเขาก็เอาไม้ไป ทำบ้านทำอะไรได้ ไม้เขาจะสวย ชื่อก็เป็นมงคลอุดหนุนนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พา มาดูขนุนค่ะ ขนุน ดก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 ค่ะ Thanks for watching bye ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นับได้กี่ลูก ใครช่วยนับด้วย ขอบคุณค่ะ